ครับผมครับสวัสดีครับผมสันติ ดิษฐเจริญนะครับก็ปัจจุบันก็ทำตำแหน่งนักวิชาการศึกษานะครับก็อยู่ฝ่ายฝึกอบรมและที่ปรึกษา
การใช้งาน BIGBOT เอ ไอ ก่อนหน้านี้เคยใช้งานไหมครับ
เคยใช้เพียงแค่โปรแกรมฟรีที่อยู่ใน Google
หลังจากที่วันนี้มาเรียนในส่วนของตัวหลักสูตร Prompt Pro Basic แล้วเข้าใจเรื่องของการสั่งงาน เอ ไอ เป็นยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างมากจากที่ได้ใช้มันรู้สึกว่ามันมีแนวทางโดยปกติแล้วคิดไม่ค่อยออก ซึ่งมาใช้ของ BIGBOT รู้สึกว่าง่ายขึ้น เพราะเขามีบล็อกข้อความใส่ข้อความตาม step มันก็จะออกมาได้ง่ายขึ้นครับ
ในวันนี้ประทับใจอะไรใน BIGBOT เอ ไอ มากที่สุดครับ
สิ่งที่ประทับใจเลยคือความเป็นระบบเข้าใจง่าย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดหวัง แล้วใช้งานได้จริง
แล้วหลังจากนี้จะเอา BIGBOT เอ ไอ ไปช่วยทำงานด้านไหนครับ
ก่อนอื่นเลยก็คือน่าจะเป็นร่างหนังสือราชการ แล้วก็ในเรื่องของการเขียนโครงการ เพราะว่ามันต้องใช้หลักการและเหตุผลกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ในเรื่องของการจัดโครงการ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบสื่อที่จะนำไปนำเสนอให้กับผู้ว่าจ้างงาน แล้วก็สื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้เข้าร่วมอบรม
ตัววาดรูปของ BIGBOT เอ ไอ ผลงานเป็นยังไงบ้างครับ พอใจกับการใช้งานไหมครับ
เอ่อรู้สึกว่าว้าวเลยครับ รู้สึกว่ามันเสมือนจริง แล้วก็สามารถเอามาทำสื่อได้จริง ปกติใช้สื่อข้างนอกมันจะค่อนข้างจะเป็นเหมือนเหมือนตัวการ์ตูนแล้วความน่าเชื่อถือมันไม่ค่อยมี พอมาใช้วันนี้มาใช้ BIGBOT นะครับ ก็รู้สึกว่าสื่อมันสามารถสร้างความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือให้กับผู้ได้ชมสื่อ แล้วก็ได้พบเห็นครับผม ก็ต้องขอเชิญชวนเลยนะครับสำหรับบุคลากรท่านคณาจารย์นะครับ แล้วก็นิสิตนักศึกษานะครับ มาใช้ BIGBOT นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรู้ก็ได้นะครับ พอมาใช้ใช้เป็นเลยครับ แล้วก็ได้ผลงานที่ใช้ได้จริงครับผม